คุณกำลังฟัง หยิบมาเล่า จะหยิบทุกเรื่องที่คุณอยากรู้มาเล่าให้คุณฟัง เพิ่มความรู้และสร้างกำลังใจ กดติดตามช่องหยิบมาเล่าได้ทุกเรื่อง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออพระปรีชาสามารถด้านการทหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อิงจากเอกสารที่เรามีกันอยู่ มาลองดูกันฮะว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้พระองค์เอ่อสามารถกอบกู้แล้วก็สร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ได้เร็วมากหลังกรุงแตก
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง ๆ นะคะ เพราะว่าสถานการณ์ตอนเริ่มต้นนี่เอ่อต้องบอกว่ายากลำบากมาก ๆ เราก็จะมาดูกันตั้งแต่เป้าหมายทางทหาร กลยุทธ์การรวมชาติ การป้องกันบ้านเมือง โดยเฉพาะเอ่อศึกกับพม่า แล้วก็เรื่องการขยายอำนาจด้วยค่ะ
ครับผม เริ่มที่เป้าหมายก่อนเลย ในเอกสารเขาก็บอกว่ามีหลักๆ สาม ข้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ เลยนะคะก็คือ หนึ่ง รวมแผ่นดินที่แตกเป็นก๊กต่างๆ ให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ สอง คือป้องกันภัยจากข้างนอกที่สำคัญเลยก็คือพม่า แล้วก็ สาม ก็คือการขยายอิทธิพล ขยายอำนาจของสยามออกไปค่ะ
เป้าหมายพวกนี้ถ้าเทียบกับเอ่อปลายปลายอยุธยาเนี่ยดูจะเร่งด่วนกว่า มุ่งฟื้นฟูแบบชัดเจนกว่าเยอะเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนภาวะวิกฤตตอนนั้นเลย ทีนี้มาดูเรื่องการปราบก๊กต่างๆ ก่อน อันนี้เป็นภารกิจแรก ๆ เลย
เห็นในข้อมูลบอกว่าตอนแรกพระองค์อ่าทรงพยายามจะปราบก๊กใหญ่ที่พิษณุโลกก่อน แต่ว่าเออไม่สำเร็จแล้วก็ทรงบาดเจ็บด้วย
ใช่ค่ะ บาดเจ็บที่พระชงฆ์ก็คือหน้าแข้งอะค่ะทำให้ต้องปรับแผนเลย หันไปจัดการก๊กที่เอ่อดูจะอ่อนแอกว่าก่อน อย่างเจ้าพิมาย เจ้านครศรีธรรมราช เพื่อรวบรวมกำลังพลเสบียงก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยย้อนกลับไปปราบก๊กที่แข็งแกร่งอย่างก๊กเจ้าพระฝาง ซึ่งสุดท้ายก็สำเร็จค่ะ
อ๋อ ครับครับ คือปรับแผนกันหน้างานเลย การเปลี่ยนกลยุทธ์หลังเอ่อความล้มเหลวครั้งแรกแบบนี้เนี่ย ถือเป็นจุดเด่นของพระองค์เทียบกับผู้นำก๊กอื่นตอนนั้นเลยหรือเปล่าครับ
มีส่วนสำคัญมากค่ะ ในเอกสารบางชิ้นก็ชี้ว่า แม้จะเสียเปรียบเรื่องฐานะกำลังตอนแรกเริ่มนะ แต่ว่าความหนุ่มแน่น การตัดสินใจที่เด็ดขาดรวดเร็ว อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทรงรวบรวมก๊กต่างๆ ได้สำเร็จในเวลาแค่เอ่อประมาณ สาม ปี หลังตั้งกรุงธนบุรีคือปี สองสามหนึ่งสาม
โอ้เร็วมากจริง ๆ นะครับ พอรวมชาติได้แล้วภารกิจต่อมาก็คือป้องกันประเทศ โดยเฉพาะศึกพม่าที่มีถึง เก้า ครั้งใหญ่ ๆ เลยในยุคนี้
มีหลายศึกที่น่าสนใจนะคะ อย่างศึกบางแก้วที่ราชบุรีปี สองพันสามร้อยสิบเจ็ด อันนี้แสดงถึงการวางแผนรบแบบเอ่อปิดล้อมเลยค่ะ ล้อมจนกองทัพพม่าขาดเสบียง แล้วก็ต้องยอมแพ้ไป ซึ่งเอ่อจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือไม่มีการสังหารหมู่ทหารพม่าที่ยอมจำนนนะคะ
ครับ แล้วก็มีศึกชิงเชียงใหม่ครั้งที่ สอง ปีเดียวกัน อันนี้ก็เป็นการร่วมมือกับผู้นำล้านนา อย่างพญาจ่าบ้านพญากวิละ จนยึดล้านนากลับมาได้ ถึงแม้จะทำให้เชียงใหม่ เอ่อกลายเป็นเมืองร้างเป็นนานเหมือนกันตั้ง สิบห้า ปี
ใช่ค่ะ แต่ก็ถือว่ายึดคืนมาได้ ส่วนในแง่ยุทธวิธีนะคะ ก็มีการพัฒนาที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ เช่นการเริ่มใช้กองทัพเรืออย่างจริงจัง ตั้งแต่ตอนตีค่ายโพสามต้นที่อยุธยา แล้วก็เปลี่ยนแนวคิดจากที่เคยตั้งรับในเมืองเป็นหลัก ก็เปลี่ยนเป็นส่งทัพออกไปรบนอกเมืองมากขึ้น
มีเรื่องการใช้ปืนใหญ่ การขุดค่ายคูสนามเพลาะหรือเอ่อแนวป้องกันที่ขุดขึ้นมาใช้รบ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการข่าว การส่งกำลังบำรุงด้วย ดูทันสมัยขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พัฒนาการพวกนี้ทำให้กองทัพไทยเข้มแข็งขึ้นมาก จนแม่ทัพพม่าอย่างอาแซวุ่นกีเองก็ยังเคยเอ่อกล่าวชมไว้ประมาณว่า ทหารไทยยุคนี้ฝีมือเข้มแข็งไม่เหมือนแต่ก่อน แล้วก็ยอมรับว่าถ้าจะชนะไทยได้เนี่ยต้องใช้แม่ทัพที่เก่งกว่าตัวเองมา
โอ้โห ขนาดนั้นเลย นอกจากการป้องกันแล้ว การขยายอำนาจก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่ง อันนี้มีความคืบหน้าไปทางไหนบ้างครับ
ถ้าทางเขมรนะคะ ก็มีการเข้าไปเอ่อจัดการปัญหาภายใน แล้วก็สถาปนากษัตริย์ที่ฝักใฝ่ไทยก็คือพระรามราชาหรือณองค์นนท์ ส่วนทางลาวอันนี้ชัดเจน มีการส่งทัพไปตีเวียงจันทร์จำปาสักทำให้ทั้งสามอาณาจักรลาวเลย คือหลวงพระบาง เวียงจันทร์จำปาสัก ยอมขึ้นกับสยามส่งเครื่องบรรณาการมา ครั้งนั้นเองค่ะ ที่ลองอัญเชิญพระแก้วมรกตกับพระบางมาที่กรุงธนบุรี
ครับผม แล้วทางใต้ล่ะครับ ทางหัวเมืองมาลายูมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหมฮะ
เอ่อยังไม่ได้ส่งกองทัพใหญ่ไปปราบจริงจัง มีแค่เหมือนลองเชิง ขอยืมเงินจากไซบุรี ปัตตานี แต่เขาก็ไม่ได้ให้มานะคะ ก็เลยยังไม่ได้มีปฏิบัติการทางทหารชัดเจนตรงนั้น
ถ้าเทียบกันโดยรวมแล้วอาณาเขตสมัยธนบุรีนี่ ถือว่าขยายกว้างกว่าช่วงเอ่อไปปลายอยุธยาพอสมควรเลยนะครับ
โดยรวมกว้างขวางขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการได้ล้านนากลับคืนมา แล้วก็มีอิทธิพลเหนือลาว เหนือเขมรอีกครั้ง ถือเป็นความสำเร็จทางทหารที่เอ่อยิ่งใหญ่มากนะคะ ในเวลาแค่ สิบห้า ปี ทั้งรวมชาติ ป้องกัน ขยายอำนาจ แล้วก็พัฒนายุทธวิธีรบด้วย
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นรากฐานความมั่นคงมาถึงปัจจุบันจริง ๆ นะฮะ ไม่แปลกที่คนมักจะพูดกันว่า อยู่ได้ทุกวันนี้ก็ด้วยพระบารมีของพระองค์
ใช่ค่ะ ก็น่าสนใจให้ลองคิดต่อนะคะว่า ท่ามกลางความเอ่อวุ่นวายสับสนหลังกรุงแตกเนี่ย อะไรคือคุณสมบัติข้อที่สำคัญที่สุดของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ในฐานะผู้นำที่ทำให้พระองค์สามารถฟื้นฟู แล้วก็สร้างความยิ่งใหญ่ให้อาณาจักรได้สำเร็จในเวลาอันสั้นขนาดนั้นค่ะ